ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ คุณมีพัสดุตกค้างที่ตรวจพบว่าผิดกฎหมาย ตอนนี้คุณกำลังจะถูกดำเนินคดีนะครับ
จริงเหรอครับ แต่ผมไม่ได้ทำนะ คือผมต้องทำยังไงบ้างอะ
คุณต้องโอนเงินให้เจ้าหน้าที่จำนวน ห้าแสน บาท เพื่อยืนยันว่าคุณไม่ได้เกี่ยวข้องกับพัสดุพวกนั้น
ฮะ ห้าแสน
แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเสร็จแล้วจะรีบโอนเงินคืนให้คุณทันที
ได้คืนแน่ๆใช่ไหมครับ
ต้องรีบเลยนะครับ เจ้าหน้าที่กำลังจะดำเนินคดี
ครับครับได้ครับ เมื่อไหร่จะโอนมาวะ ทำไงดีวะถ้ามันไม่โอนมา
คุณ ร้านนี้มันแพงเกินไปอ่ะเราไปกินร้านอื่นกันไหม
ร้านนี้แหละคุณ วันนี้คุณสั่งเต็มที่เลยนะ เดี๋ยวผมเลี้ยงเอง
นี่คุณไปรวยมาจากไหนเนี่ยปกติก๋วยเตี๋ยวชามเดียวยังให้ฉันจ่ายเลย
อ๋อ พอดีผมได้งานใหม่อ่ะ เงินดีมากๆเลยนะ
งานอะไรอ่ะได้เงินเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
งานเซลล์อ่ะ ถ้าทำได้เยอะก็ได้ส่วนแบ่งเยอะ พอดีวันนี้ผมเพิ่งปิดการขายได้ ก็เลยมาเลี้ยงคุณนี่ไง
ไม่ใช่ว่าไปทำอะไรผิดกฎหมายมานะ
ไม่หรอก สั่งอาหารกันดีกว่า น้องครับ
โอ้ย จนป่านนี้ยังไม่โอนเงินคืนมาอีก อะไรวะเนี่ย
พ่อพ่อเป็นไรอ่ะ
จีนช่วยพ่อด้วยช่วยพ่อด้วยลูกพ่อไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ยพ่อหมดตัวแล้ว
พ่อพ่อใจเย็นๆนะมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะเล่าให้จีนฟังหน่อย
มีคนโทรมาหาพ่อลูกบอกว่าจะดำเนินคดีกับพ่อให้พ่อโอนเงินไปให้ห้าแสน จนป่านนี้แล้ว มันยังไม่โอนเงินมาคืนพ่อเลยลูก
นี่ พ่อโดนพวกมิจฉาชีพหลอกเหรอเนี่ย
มิจฉาชีพเหรอลูก ช่วยพ่อด้วยลูกนี่บ้านพ่อเอาไปจำนองมาเงินก้อนสุดท้ายด้วย นี่ ถ้ามันไม่คืนมานี่ เราไม่มีที่อยู่กันนะลูก
ไม่เป็นไรนะพ่อเดี๋ยวพ่อรวบรวมหลักฐานมาแล้วเดี๋ยวจีนแจ้งความเอง
ได้ลูก
หนูว่าหนูไปแจ้งความเลยดีกว่า
บอสครับ ผมขอเงินสดที่เหลือคืนได้ไหมครับ ผมจะไปคืนพ่อแฟน
มึงพูดโง่ๆถ้ากูคืนให้มึง แล้วคนอื่นอีกตั้งเยอะเลย กูก็ต้องคืนให้เขาหมดสิ
ผมขอครั้งนี้ครั้งเดียวจริงๆนะครับ
ไม่ได้ ออกไปไปหารายใหม่
ตำรวจเขาว่ายังไงบ้างลูก
อ่ะเป็นไงบ้างคุณได้เรื่องไงบ้าง
พ่อครับ ผมมีเรื่องจะสารภาพครับ
สารภาพอะไรลูก
เอ่อ คนที่โทรไปหลอกเงินพ่อวันนั้น คือผมเองครับ
ฮะ
ฮะ จริงเหรอแพท ทำไมแกถึงทำแบบนี้ทำไมถึงทำกับพ่อแบบนี้
จริงเหรอคุณ ทำไมคุณทำแบบนี้อ่ะ
พ่อครับ ผมขอโทษครับพ่อ ผมผิดไปแล้ว เดี๋ยวผมไปมอบตัวนะ
แล้วตอนเนี้ยเงินอยู่ที่ใคร
เงินอยู่ที่บอสผม เดี๋ยวผมรีบหามาคืนให้นะพ่อ
เออ ไม่เป็นไร แกกล้ายอมรับ พ่อก็ให้อภัย เดี๋ยวมาเริ่มต้นกันใหม่ อืมลูก
ไม่เป็นไรคุณ คนเราผิดพลาดกันได้ ตั้งใจทำงานหาเงินมาคืนพ่อก็พอ เสร็จเราแล้วค่ะบอส ได้เงินคูณสอง
<laughs> หาได้ต่อไปได้เลย
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ